อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
ช่วงสนทนาวันนี้เจ้าคุณผู้ชมเฮาปาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่วันนี้ปามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเจียงใหม่เจ้าที่นี่ถือเป็นแห่งหนึ่งสถานศึกษาที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเปิดเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ก็ว่าแบบปกติแล้วภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะเจ้าวันนี้มาตรการของเปิ้นจะมีอะไรอย่างกันพ้องรวมไปถึงโรงเรียนแห่งนี้มีอะไรอย่างที่น่าสนใจพ้องหนึ่งท่านที่จะมาอู้มาจาในรายการของเราในวันนี้เจ้าต้อนรับกันก่อนตั้งด้านของผอ.สามารถอินตามูลผอ.โรงเรียนบ้านสันกำแพงเจ้าสวัสดีเจ้าผอ.
สวัสดีครับ
เจ้า วันนี้บรรยากาศต้องบอกว่าเรามาอยู่กันในห้องเกียรติยศอีเนาะเจ้ารางวัลนักขนาดผอ.
ครับผม ครับ
เจ้าอยากจะให้ผอ.ช่วยเล่าถึงประวัติคร่าวๆของโรงเรียนบ้านสันกำแพงรวมไปถึงรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเราเจ้า
ครับอ่าโรงเรียนบ้านสันกำแพงก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
อื
จะครบหนึ่งร้อย
ม
ปีในปีนี้
โอ
นะค้รับ แล้วก็รางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านสันกำแพงมีนักขนาด
เจ้า เจ้า
หนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนในฝัน
อืม
นะครับ แล้วก็มีโรงเรียนพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โห
แล้วก็โรงเรียนคุณภาพระดับองค์กรหรือว่า โอ บี คิว เอ นะครับ ในโล่รางวัลด้านหลังของเรานี้
อืม นี่เลยนะเจ้า
นะครับ ซึ่งในการจัดการศึกษาของโรงเรียนก็ได้มีการส่งเสริมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และก็เสริมสร้างรางวัลให้พี่น้องบ้านสันกำแพงอย่างต่อเนื่อง
เจ้า อืมต้องบอกว่ารางวัลเป็นหน้าขนาด
ครับผม
ถ้าฮืออู้วันนี้คงจะมาหมดดูจากในห้องนี้แล้วรางวัลหลายร้อยรางวัลเหมือนกันนะเจ้า
ครับผม
โรงเรียนบ้านสันกำแพงของเราเปิดมาอย่างที่ผอ.บอกว่าปีนี้จะเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อย
ปีละหนึ่งร้อยครับ
ครบหนึ่งร้อยปีนี้เราทำการเรียนการสอนระดับชั้นไหนของเจ้า
ตั้งแต่ระดับอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
อืม อืมอนุบาลสองจนถึงป
นะครับ
หกอีเนาะเจ้าเอาง่ายๆตอนนี้นักเรียนมีนักก็เจ้าผอเจ้า
ปหกครับ นักเรียนตอนนี้มี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน
สองพันกว่าคนโอ้
สองพัน กว่าคนครับ
มีทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลสองเป็นต้นมา
ครับผม ครับ
อู้ถึงในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเจ้าผอนักเรียน
ครับผม
สองพัน กว่าคนถือว่าบัจเจน้อยๆเลยที่ผ่านมาเขามีการจัดการเรียนการสอนจะได้พ้องเจ้า
โรงเรียนของเราหลังจากที่มีประกาศในการเรื่องของการงดการเรียนออนไซต์
เจ้า
นะครับ มาตั้งแต่ต้นภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ก็ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนเป็นลักษณะของ on hand
on hand ก็คือมาฮับงานตีโรงเรียนไปทำตีบ้าน
ครับ มาให้ใบงาน นะครับ แล้วก็จะเป็น on demand และออนไลน์ ซึ่งจะเป็นลำดับขั้นตอน
อ๋อ
เพราะว่า
เจ้า
ในส่วนของโควิด สิบเก้า นี้ทางโรงเรียนเองได้อู้กับคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนได้ทราบเสมอว่านี่เป็นการแก้ปัญหาในการเรียนการสอนไม่ใช่รูปแบบที่โรงเรียนเราจะยึดติด
เจ้า อ่า ก็คือมีการทำความเข้าใจกันแล้วระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองตัวเอง
จะยึดเป็น ทำความเข้าใจกับคณะครู ครับผม แล้วก็เราจะเริ่มต้นจากเบาไปหาสิ่งที่มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโรงเรียนขนาดใหญ่จำเป็นต้องค่อยๆขยับ
อืม
แต่บ่ใช่ค่อยๆจนเมิน
เจ้า
ก็ค่อยๆขยับกลับไปกำน้อยกำน้อยกำน้อย ตั้งแต่ช่วงแรกก็จะเป็น on hand แล้วก็มี on demand ที่คุณครูเปิ้นอัดคลิปการเรียนการสอน
เจ้า ส่งไปเนาะเจ้า
ส่งในโรงเรียนมีเว็บไซต์แล้วก็มีระบบจัดเก็บชื่อว่า Data Center ของโรงเรียนเอาไว้เก็บคลิปวิดีโอที่คุณครูเปิ้นอัด
อ๋อ
แล้วก็ให้นักเรียนจากใบงานแล้วก็ศึกษาหลังจากนั้นประมาณสักสองเดือน
เจ้า
ก็เริ่มขยับให้มันมีการเรียนแบบออนไลน์
ออนไลน์โตยมา
แล้วก็มีการซื้อวัสดุอุปกรณ์มาสำหรับการออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็เรียนการสอนออนไลน์ขยับขยับกันมาจนทุกชั้นประมาณเดือนสิงหาคม
เจ้า
จะเป็นออนไลน์ทุกชั้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เนาะเจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ออนไลน์ทุกชั้นแต่ปัญหาที่พบมันก็มีหลากหลาย
เจ้า
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์
อ่า
ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์สำหรับสื่อสารแล้วก็ผู้ปกครองของเรานักเรียนของเราเนี่ยมันมีหลากหลายมันมีหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขา
เจ้า แม่นเจ้า
นะครับก็มีทั้งคนที่พร้อมและคนที่ไม่พร้อม
อืม
ก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไป
เจ้า
นะครับจากสอนเต็มเลย ผู้ปกครองสะท้อนมาว่าบางคนใช้สมาร์ทโฟน ต้องชาร์จแบตทั้งทุกกึ่งวันบางคนแบตเสื่อมก็
อืม บ่ไหวเลยเนาะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงชาร์จแบตก็ปรับมาเป็นเป็นสี่
เจ้า
quarter
อ๋อ
เป็นช่วงที่หนึ่งช่วงที่สอง แล้วก็ภาคยาวแล้วก็ช่วงที่สามช่วงที่สี่ ก็ทำให้มันผ่อนคลายเพราะว่าผมเองก็ได้มีการประชุม ของผู้ปกครอง
เจ้า
ตัวแทนเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อจะสะท้อนปัญหาเจอปัญหาไหนก็แก้อันนั้น
อืม ก็แก้ไปเลยเนาะเจ้า
ก็แก้ทันทีเลยแล้วก็มันทำให้การเรียนการสอนในช่วงที่มันเป็นงดออนไซต์น่ะ
เจ้า
มันทำให้ละอ่อนเริ่มชิน
อื
ผู้ปกครองเริ่มชินผู้ปกครองบางท่านก็เริ่มปรับตัว
ม เจ้า
โดยเฉพาะการต้องมีเครื่องมือสื่อสารให้มันตันให้มันใจสำหรับการเรียนการสอนของลูกได้
อืม อู้ถึงในช่วงเรียนออนไลน์เจ้าผอผู้ปกครองบางคนนี่มีเสียงสะท้อนมาว่าเหมือนกับเป็นโอกาสให้ป่อกับแม่ได้นั่งเรียนกับลูกไปตัวนี้เนาะเจ้า
ครับผม ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสะท้อนสิ่งที่สำคัญสำหรับโรงเรียนเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกผมได้เน้นย้ำจากที่ผมนำเรียนตะกี้ว่าการเรียนการสอนลักษณะนี้เป็นการเรียนแก้เป็นแบบแก้ปัญหา
เจ้า อืม เจ้า อ
เพราะว่าเราเรียนืในห้องมาได้เราต้องสอนออนไลน์
ม
และเมื่อสอนออนไลน์ละอ่อนตั้งบ้านเป็นอย่างไร
เจ้า
พ่อแม่นั่นแหละครับที่จะรู้และพ่อแม่นั่นแหละที่จะต้องมีเสียงสะท้อนให้ตามกับผมว่าเอ้ยจะต้องปรับเหมือนไดพ่อง
ต้องสะท้อนมา เจ้า อ่า
ผมเองก็รับเสียงสะท้อนทุกอย่างแม้แต่เรื่องของงานละอ่อน หนักเกินไปน้อยล้ำไป
อ่า
หรือว่าคุณครูสอนเวยล้ำไปคุณครู
บ่ค่อยเข้าใจเนาะเจ้าบ่ค่อยรู้เรื่อง
คุณครูบ่เปิดกล้อง
อ่า
คุณคุณครูเปิดกล้องนักเรียนบ่เปิดกล้องผมก็เอามาปรับมาแก้แล้วก็มาอู้มาจากันตลอดในส่วนของออนไลน์
เจ้า
ซึ่งก็ได้ผล เท่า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 ที่ทำนี่ก็ได้ผลค่อนข้างจะดี
อ
และโรงเรียนในืช่วงออนไลน์เนี่ยก็มันจะมีการสอบระดับชาติเขาก็ใช้วิธีการสอนออนไลน์นะครับแต่วิธีของเราค่อนข้างจะเข้มข้น
ม เจ้า อืม
แล้วก็แบ่งครูเป็นทีมเป็นทีมในการสอนออนไลน์
โอ้โห
ในการติวเพราะว่าเมื่อมันมีงานหน้างานเรามีแค่นี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
เจ้าก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อีเนาะเจ้าต้องใจกำนี้แล้วยังตอนนี้หันว่าว่าตีโรงเรียนบ้านสันกับแปงของเขามีการเปิดสอนออนไซต์ก็ว่าปกติได้แล้วนะเจ้า
ตามสถานการณ์ครับ ใช่ ครับ ครับผม สำหรับ onsite โรงเรียนเองได้มีการประชุมคณะกรรมการโรงเรียน
เจ้า
ประชุมคณะครูแล้วก็ประชุมตังเจ้าบ้านตังเครือข่ายผู้ปกครองมาก่อน
อืม
ก่อนที่จะมีประกาศจังหวัดเชียงใหม่จะฮื้อ onsite กันทั่วจังหวัด
เจ้า
เราเองได้มีการประชุมแล้วก็มีมติในครั้งแรกเราจะเปิดเฉพาะชั้นป หก ก่อน
อ๋อ
ครับและหลังจากนั้นเพื่อฮื้อละอ่อนนะได้เพื่อละอ่อนเป็นชั้นสูงสุดจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวที่ไปเรียนต่อ
เจ้า
แล้วก็มันประจวบกับที่ว่าจังหวัดเชียงใหม่มีการ ฮื้อโรงเรียนทุกโรงเรียนมีการเปิดโรงเรียนก็มีการเปิดหลังจากที่เปิดปั๊บในโรงเรียนก็มีแผนเป็นเป็นสามระยะ
อื ม เจ้า
ระยะแรกก็คือเอาป หก มาก่อนในสัปดาห์แรก
อืมเอาปีใหญ่มาก่อนเนาะเจ้า
ปีใหญ่มาก่อนแล้วก็สลับสลับสัปดาห์ด้วยชั้นป สาม ในสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าป สาม ก็เป็นชั้นที่สำคัญที่ต้องสอบระดับชาติชื่อว่าเอ็นที
จะขึ้นมสี่อีเนาะเจ้าอ๋อปสี่
อ่าป สี่
อ่า
นะครับจะจะสอบระดับชาติ
เจ้า
ในวันที่สิบหกมีนาคมที่ว่าสอบ
โอ้โห
เอ็นที ก็เราเราออนป สามอาทิตย์ที่แล้ว
เจ้า
อาทิตย์แรกสำหรับป หกก็เปิดได้สองวัน
อืม เป็นแนวของเจ้า
คุณครูติดนักเรียนติด
โอ้โห
ก็หยุดกันไปแต่ว่าเมื่อเราได้รูปได้รูปแบบของมันก็คือว่าเมื่อเราจำกัดวงของชั้นใดชั้นนั้น
เจ้า
บล็อกอาคารใดอาคารนั้น
อ่า
โรงเรียนก็สามารถดำเนินการได้
อ
ป สามก็มาสัปดาห์ที่แล้วบ่มีปัญหา
ืม เจ้า
สัปดาห์นี้เปิดสี่ชั้น มีอนุบาลสอง
เจ้า
ป สอง ป สี่ ป หก
อ๋อสลับกันมาเฮียน
แต่ละอาคารแต่ละอาคารจะมีส่วนของเปิ้นเองมีห้องน้ำในตั๋ว
อื
คุณครูคุณครูอยู่ของเปิ้นผมจะกั้นพื้นที่โดยเฉพาะของอนุบาลสอง
ม หมายความว่าแต่ละอาคารแต่ละจั้นห้ามไปมาหาสู่กันกับเจ้า
ไม่ห้ามไปหาสู่เพราะว่า
อาคารไผ่อาคารมันเลย
ถูกต้องครับเพื่อป้องกันการติดต่อหรือว่าการสัมผัสซึ่งกันและกัน
อ๋อ อืม
ป สอง ก็อยู่แห่งตึกหนึ่งการเข้าห้องน้ำของแต่ละสองแต่ละระดับชั้นก็จะแยกส่วนคุณครูก็จะทำเครื่องหมายไว้แยกส่วนว่าป
เจ้า
สอง เข้าตรงนี้นะ
อืม
ป สี่ เข้าตรงนี้นะป หก เข้าตรงนี้นะเพื่อว่าจะได้ครับเพื่อถ้ามีการติดในระดับชั้นใดชั้นหนึ่ง
โอ้โห เจ้า
สมมติว่าป หก ติดเราก็สามารถเปิดอนุบาลสองป สี่ ป สอง ได้อยู่เพราะว่ามันมาเกี่ยวกัน
อ่า พออยู่คนละตึก อ๋อ
นะมันมาเกี่ยวกัน รวมถึงการรับประทานอาหาร
เจ้า
รับประทานอาหารเขาก็เป็นข้าวกล่อง โดยโดยการจะทำของโรงเรียนเป็นข้าวกล่องเสิร์ฟเพื่อถึงโต๊ะ
อืม โอ้แสดงว่าเราออนทุกคนบ่ต้องออกไปกินข้าวโรงอาหารบ่ต้องลงมากินข้าวแล้ว
ที่โรงเรียน มาได้ปะปนกันเลยอยู่กับคุณครู
อยู่ในห้องเลยกะเจ้า
ครับแล้วก็ในห้องเรียนจะมีฉากกั้นทุกโต๊ะโต๊ะเรียนมีฉากกั้นทุกตัว
อ๋อ เจ้า
เพื่อเป็นการป้องกัน นะครับเป็นการป้องกันบ่ให้มีกระเสของหรือว่าละอองน้ำลายละอองต่างๆไปไปจับเลย
โอ้โห อื ม
แล้วก็มาตรการอันหนึ่งที่สำคัญโรงเรียนเน้นย้ำละอ่อนก็คือเรื่องของการ
เจ้า
รับผิดชอบส่วนตัวโดยเฉพาะของใช้ส่วนตัวทุกอย่างต้องเอามา
ต้องเอามาคนเดียวนะเจ้า
แล้วก็กำชับเรื่องหน้ากากอนามัยกำชับเรื่องของสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ส่วนตัว
อืม
นะครับถ้านักเรียนแบบมีไปสัมผัสจุดสัมผัสต่างๆก็รีบล้างมือต่างๆก็
เจ้า
ก็จะทำให้การแพร่กระจายนั้นน้อยลงเพราะฉะนั้นสังเกตจากป
อืม
สาม ที่ผ่านมาผมเองเปิดแล้วก็ผมใช้วิธีนะ เราก็จำกัดวงของเด็กแล้วก็จำกัดชั้นแล้วก็ มีฉากกั้นมีการกินแล้วก็มีการล้างมือบ่อยๆปสามที่ที่แล้วบ่มีรายงานว่ามีใครติด
เจ้า อ๋อปลอดภัยเนอะเจ้า
แล้วก็ถึงแม้ว่าติดก็บ่มีใครแพร่เชื้อต่อกัน แล้วก็ปหกก็เหมือนกันที่เปิดได้สองวันแล้วติดปั๊บเนี่ยก็บ่มีรายงานว่ามีการติดเพิ่มเติมอีกเลย
อ๋อ มันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเนอะเจ้า
บ่มีตัวเลขเพิ่มบ่มีแบบเป็นบ่มีเป็นคลัสเตอร์บ่มีเป็นอย่างเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเองอ่ะก็พยายามจะวิเคราะห์ปัญหาตั้งแต่แรก
เจ้า
แล้วก็ช่วงนี้ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นไฮบริดคือแบบควบคู่
อื
ละอ่อนที่มาเรียน
ม
onsite ก็คือละอ่อนที่ผู้ปกครองสมัครใจ
เจ้า
แต่ละอ่อนที่อยู่บ้านก็จะเรียนออนไลน์
อ๋อต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครองของละออนตัวเอง
ครับผม ครับผู้ปกครองก็ แรกๆในส่วนของการดำเนินการนี้ก็เหมือนกันนักเรียนเยอะโรงเรียนเยอะ นักเรียนเยอะแล้วก็ ในการดำเนินงานของเรื่องออนไลน์เนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง
เจ้า
การสอน onsite ครั้งแรกเนี่ยเฮาบ่มีออนไลน์ควบคู่
อืม
กับผู้ปกครองก็สะท้อนมาเห็น ว่า ขอออนไลน์ควบคู่ไปตัว นะเพราะว่า
ออนไลน์ควบคู่ไปตัวหมายความว่าอาจารย์หนึ่งท่านตีสอน onsite ในห้องแล้วออนตีอยู่บ้านก็จะได้เรียนออนไลน์บรรยากาศเดียวกันนี่เลยกะเจ้าอ๋อ
ใจ ใจเพราะว่ามันติดขัดเรื่องวัสดุอุปกรณ์โรงเรียนก็จัดการได้ประมาณสักสองวัน
อ๋อ เจ้า
ก็จัดการปัญหานี้ได้โดยวิธีการทางทางเทคนิคของคุณครูเปิ้ล ก็
อืม
ผู้ปกครองก็พึงพอใจในช่วงการดำเนินงานของโรงเรียนก็คงจะเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเองไม่สามารถบังคับนักเรียนได้แล้วก็แต่เราเราพร้อมในการจัดการเพราะว่าเรานึกเสมอว่านี่คืองานของโรงเรียนคืองานเพื่อการศึกษาละอ่อน
เจ้า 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 อืม
วิธีการใดที่เฮียได้โรงเรียนจะเฮียให้หมด
นั่นหมายความว่าตอนนี้ถ้าอู้ถึงการเรียนการสอนในโรงเรียนบ้านสันกำแพงของเราก็มีตึง onsite แล้วก็ออนไลน์
ครับควบคู่
ควบคู่กันไป
ครับผม
มีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันจีเนาะเจ้า
ครับผม
แล้วออนก็โอเคเนาะเจ้า
ครับโอเคแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นแหมจันหนึ่งก็คือจันอนุบาลสามปหนึ่งปสามแล้วก็ปห้า
ผอเจ้า อืม
จันที่มาติดนี้คืออนุบาลสองปสองปสี่ปหกก็หยุด
ก็หยุดแล้วก็ไปเรียนออนไลน์ที่บ้าน
หากว่า ออนไลน์ออนไลน์หากว่ามีการติดเชื้ออะไรต่างๆเราอ่อนจะมีเวลาพักหนึ่งสัปดาห์
อ๋อ เจ้า
แล้วสามารถมา onsite ได้แหมสัปดาห์ต่อไป
อ๋อ
จะเป็นการป้องกันสองขยึกเลยตั้งแต่ในห้อง
เฮาเว้นระยะห่างประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันครับหากติดวันหากติดปั๊บ
อ๋อเจ็ดวัน
เว้นหนึ่งสัปดาห์สูงสุดก็ ประมาณเจ็ดวันก็สามารถที่จะปิกมาเรียน onsite ได้ถ้าเราออนติดณวันนั้น
เจ้า
ก็จะเป็นการพักฟื้นในตัว
อันนี้เป็นเรื่องของการเรียนการสอนภายในจันเฮียนแล้วก็ออนไลน์ทีนี้อู้ถึงมาตรการคัดกรองของทางโรงเรียนตะกี้ทีมงานเดินเข้ามาหันมีจุดคัดกรองแบบเข้มข้นเลยนะเจ้าผอเจ้าอันนี้มีกี่จุดบอกเจ้าในโรงเรียนของเรา
ครับ ครับ โรงเรียนจะมีสองจุด
เจ้า
ตอนเช้าจะมีจุดหน้าโรงเรียนหนึ่งจุดแล้วก็
อืม
ในช่วงหลังจากเข้าแถวหรือว่าเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วจะมีด้านข้างด้านข้างโรงเรียนเพียงหนึ่งจุดเข้าออกจะต้องสแกน
เจ้า อืม
นะครับแล้วก็จะถามไทยตลอดว่ามามาโรงเรียนมาเพื่อมาวัตถุประสงค์อะไรอย่าง นะครับเพื่อที่จะให้
อ๋อ
ทางโรงเรียนจะได้วิเคราะห์
ความเสี่ยงตัวเนาะเจ้า
ครับแล้วก็บ่ฮื้อไผเข้าโดยบ่มีกิจธุระก็บ่ฮื้อเข้า
อืม
นะครับผู้ปกครองยังไม่ได้เข้าเลยครับตอนตอนเจ้า
ผู้ปกครองก็มาบ่ได้กะเจ้า
ครับแต่ว่าเน้นผู้ปกครองชั้นน้อยในวันนี้เป็นวันแรก
<laughs> เจ้า
ในการเรียนก็ให้ผู้ปกครองชั้นอนุบาลเนี่ยเข้าไปส่งลูกก่อน
มาส่งได้อ๋อ
แต่ผู้ปกครองชั้นอื่นก็ขอขอกันไว้แล้วแต่อาจจะมีเป็นบางคนเท่านั้นที่มีความจำเป็นอาจจะเรื่องของ
เจ้า อืม
มีโรคประจำตัวยังเฮาก็ฮื้อฮื้อไป
ก็พิจารณาเป็นกรณีไปเนาะเจ้า
ครับ กรณีกรณีไปครับ
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นมาตรการต่างๆต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียนเลยนะเจ้า
ครับ
ทีนี้อู้ถึงวัคซีนของเจ้าผอเจ้าอันนี้ถือเป็นแห่งหนึ่งสิ่งที่เขาจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองได้
ครับ
ว่าบุคลากรทางการศึกษาของเราเองได้รับวัคซีนแล้วในโรงเรียนบ้านสันกำแพงเองเขาได้รับวัคซีนนักน้อยหมองใดแล้วเจ้า
คุณครูของเราได้รับวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันตั้งแต่
อืม
ธันวาคม
เจ้า
ครับสองเข็มนะครับ
สองเข็ม
แล้วก็สามเข็มมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงตัวผมเอง
ก็ทยอย
ครับผมก็สามเข็มครับผมก็นักเรียนชั้นป
เจ้า
หก ก็ประมาณร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือนักเรียนชั้นป หกเนื่องจากว่าอายุบ่เต็มสิบสองปี
อ๋อ
นะครับก็จะมีการฉีดวัคซีนในวันที่สอง
เจ้า
นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลสันกำแพงจะมาฉีดให้รวมถึงนักเรียนชั้นป ห้าแห่งชั้นหนึ่ง
เจ้า
จะมาฉีดที่โรงเรียนเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าอู้ถึงในส่วนของบุคลากรเองเขาแบบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปลอดภัยแน่นอนเนาะเจ้าปลอดภัยทั้งในส่วนของมาตรการต่างๆการจัดการเรียนการสอนรวมไปถึงความปลอดภัยของบุคลากรทางการศึกษา
ครับ ครับ
ในโรงเรียนของเราตัวป้าสุดอยากจะให้ผอฝากสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองตีเปิ้นจะส่งลูกส่งหลานมาเรียนหนังสือตีโรงเรียนบ้านสันกำแพงของเราเจงได้เลยเจ้า
ครับผมผู้ปกครองทุกท่านครับขอให้ทุกท่านมั่นใจในการดำเนินงานของของโรงเรียนบ้านสันกำแพง ก็ทุกกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการรวมถึงมาตรการต่างๆขอทุกท่านโปรดไว้วางใจนะครับโรงเรียนเฮาใส่ใจในบุตรหลานของท่านทุกคนและขอให้ทุกท่านให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนในการจัดเรียนการสอนเพื่อให้ผ่านวิกฤตโควิด ในครั้งนี้ครับผม
เจ้าชื่นชมแต่แต่เจ้าผอเจ้า
ครับผม
ชื่นชมในมาตรการต่างๆแล้วก็รางวัลที่เปิ้นได้การันตีแล้วว่าเป็นโรงเรียนคุณภาพแต่แต่
ครับ
นะเจ้าเพราะฉะนั้นผู้ปกครองหลายท่านที่พออยู่กับมั่นอกมั่นใจ
ครับ
แน่นอนเจือได้ว่าจะส่งลูกมาเฮียนที่นี่ได้อย่างสบายใจแน่นอนนะเจ้า
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณเจ้าทางด้านของผอสามารถอินตามูลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกำแพงขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ